ช่างจะมาใส่ยางยืดให้ดูกันค่ะ ช่างเว้นช่องไว้ใส่นิดนึง ทีนี้ ตำแหน่งยางที่เรามาร์กไว้ แล้วก็เย็บต่อจ้า แล้วก็เย็บปิด ช่องที่เราเว้นไว้ แล้วก็ให้ดึงยางให้สุดแบบนี้ค่ะ ดึงให้สุดมือเนี่ย ดึงแบบนี้เลย ดึงให้สุดนะคะ ทีนี้ ย้ำ ล็อกไว้สัก อันนี้ กันยางพลิกนะคะ นี่แล้วก็ฝั่งตรงข้าม อ่าโอเค สองจุดก็ได้ค่ะ